เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณสมชายครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณสมชายเขาเล่าให้ผมฟังมันเป็นประสบการณ์เมื่อเกือบสิบปีที่แล้ว ในตอนที่เขาเป็นหัวหน้าคนงานภาคสนาม เอาตรงๆนะครับ พูดให้เข้าใจง่ายเลย คือการดูแลไซต์งานก่อสร้าง ในถิ่นที่มันค่อนข้างจะทุรกันดาร พื้นเพของคุณสมชายจะเป็นคนบ้านนอกเนี่ยแหละครับ จบการก่อสร้างมาแล้วก็เป็นช่างมาทั้งชีวิต ทำงานสายนี้มาโดยตลอดไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลยครับ เป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวโบราณด้วยซ้ำ เอาจริงๆนะครับ ผมขออนุญาตคุณลุงว่าขอเรียกคุณสมชายแล้วกัน เพราะว่าณปัจจุบันลุงสมชายอายุมากแล้วครับ แล้วก็ใกล้จะเกษียณเต็มทีแล้ว ซึ่งชีวิตที่ผ่านมาของคุณสมชายจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องผีเลย จนกระทั่งเขามาได้งานที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับคุณผู้ฟัง ช่วงนั้นบริษัทที่คุณสมชายทำงานอยู่ประมูลงานการสร้างถนนทางลัดเส้นใหม่ได้ คือมันเป็นถนนเชื่อมมาจากอำเภอเล็กๆเข้าสู่ถนนเส้นหลัก แต่ต้องตัดถนนผ่านพื้นที่ที่มันเป็นเชิงเขา ที่ตรงจุดนั้นมันยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นัก เพราะแบบนั้นงานมันก็เลยค่อนข้างที่จะหนักหน่อย ต้องเคลียร์พื้นที่ต้องสำรวจหน้างานกันใหม่หมด ยิ่งไปกว่านั้นก็คือนอกเหนือจากความทุรกันดารของพื้นที่เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เขายังเรียกป่าแถวนั้นว่าป่าฝรั่ง คุณผู้ฟังครับ ตอนแรกที่ผมคุยผมก็งงๆ ป่าฝรั่ง เพชรบูรณ์มีสวนฝรั่งด้วยเหรอ แต่เปล่าเลยครับ ป่าฝรั่งที่ชาวบ้านเขาเรียก มันเป็นเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้น มันมีซากโบสถ์เก่าของศาสนาคริสต์ ถูกทิ้งร้างเอาไว้อยู่กลางป่า คุณสมชายเขาเล่าให้ผมฟังต่อว่า ก่อนที่จะเริ่มงานตรงจุดนั้น พวกชาวบ้านในพื้นที่ก็เข้ามาเตือนคุณสมชายกับทีมงานเลยเขาบอกประมาณว่าถ้าเกิดจะทำถนนจริงๆ ถ้าต้องการตั้งแคมป์หรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับป่าจุดนั้น ชาวบ้านเขาแนะนำว่าให้เลี่ยงการตั้งแคมป์ใกล้บริเวณโบสถ์ เพราะว่าตรงจุดๆนั้นมันเฮี้ยนจริงๆ เขาเล่ากันว่านะครับว่าโบสถ์มันมีมาตั้งแต่สมัยก่อนสงครามโลกเลยด้วยซ้ำ พวกบาทหลวงฝรั่งที่เคยมาเผยแพร่ศาสนาเข้ามาสร้างเอาไว้แต่หลังจากนั้นมันดันเกิดโรคระบาดซะก่อน หรือไม่ก็ภัยแล้งอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ ผู้คนในจุดนั้นครับก็เลยล้มตายกันมาก แล้วหลังจากนั้นโบสถ์มันก็ถูกทิ้งร้างไปในที่สุด พอโบสถ์ถูกทิ้งร้างถนนหนทางก็ไม่มีใครสานต่อ มันก็เลยกลายเป็นว่าโบสถ์เก่าถูกป่าใหม่ปกคลุมแล้วก็กลืนกินไปจนหมด ในตอนนั้นครับหลังจากที่คุณสมชายได้ฟังเรื่องนี้จากชาวบ้าน ตัวเขาเองก็รับฟังนะครับแต่ด้วยความที่เขาทำงานสายนี้มานานน่ะเนาะ มันก็เลยจำเป็นจะต้องคิดถึงเรื่องของความเป็นไปได้ก่อน ไม่ได้ไม่เชื่อนะครับแต่ด้วยความเป็นคนไทย เขาก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่ได้ลบหลู่หรือว่าเข้าไปก่อกวนอะไร มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาละมั้ง เพราะอย่างนั้นครับการตั้งแคมป์ของคุณสมชายกับทีมงานเนี่ยก็เลยต้องหาพื้นที่ราบแล้วก็เป็นทางที่สามารถนำน้ำนำอาหารเข้าไปเสิร์ฟได้ง่าย ท้ายที่สุดพอหาไปหามามันก็ต้องหาจุดใกล้กับโบสถ์เก่านั่นแหละครับ เพราะว่าตรงจุดนั้นมันต้องทำถนนผ่าน แล้วก็เป็น checkpoint สำคัญในการวางอุปกรณ์ก่อสร้างในการทำถนนด้วย โชคร้ายนะครับเพราะว่าจุดที่มันดีที่สุดเนี่ยมันห่างจากซากโบสถ์เก่าไปประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง คือมองจากแคมป์คนงานไปก็จะเห็นซากกำแพงอิฐเก่าๆพังๆที่โดนต้นไม้ใหญ่รัดเอาไว้ และด้วยความที่งานมันค่อนข้างจะเร่งนะครับมันจะมีงวดงานที่จะต้องส่ง คุณสมชายก็เลยสั่งลูกน้องเอาไว้ว่า ทำงานที่นี่อย่าพูดถึงเรื่องผีสางนางไม้อะไรทั้งนั้นอย่าทำให้คนกันเองเสียขวัญ เพราะว่าตัวเรามาทำงานเท่านั้นไม่ได้ไปลบหลู่อะไรเขาด้วย ซึ่งช่วงแรกๆที่ทำงานที่หน้างานแห่งนี้นะครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคุณผู้ฟัง ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ มีเพียงแค่ความเหนื่อยล้าจากการทำงานที่จะต้องสู้กับสภาพแวดล้อมที่มันเป็นป่านะครับ แล้วก็ยุงเยอะด้วย หน้างานมันก็เลยลำบากนิดหน่อย แต่ก็ปราบด้วยกยสิบห้าครับคุณผู้ฟัง ทายากันยุงจุดยากันยุงกันแมลงเข้าไว้ งานมันก็เลยค่อนข้างจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่หลังจากนั้นพอเข้าสัปดาห์ที่สามของการทำงาน สิ่งแปลกๆมันก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งคุณสมชายเองไม่แน่ใจ ว่ามันคือเรื่องบังเอิญหรือเปล่า อย่างแรกเลยครับนั่นก็คือเรื่องเครื่องมือสำคัญมันหายบ่อยมาก มันไม่ใช่ของชิ้นเล็กๆนะครับแต่มันเป็นพวกกล้องวัดระดับ หรือไม่ก็อุปกรณ์เจาะดินที่น้ำหนักเยอะๆ คือมันหายไปจากจุดที่วางเอาไว้ตอนเย็น พูดให้เข้าใจง่ายคือพอจะใช้มันหายตัวแต่พอเช้ามาอีกวันหนึ่งพอใช้อย่างอื่นทำแทนไปแล้ว ไอ้อุปกรณ์ที่มันหายไปมันดันถูกเอากลับมาวางที่เดิม หรือบางทีนะครับของที่จำเป็นจะต้องใช้มันดันไปโผล่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ห่างออกไปจากหน้างานเป็นสิบเมตรก็มีเหมือนกัน ทั้งๆที่ตรงจุดนั้นมันไม่ใช่ที่ของคนงานที่จะเล่นพิเรนหรือว่าเอาอะไรไปซ่อนได้ง่ายๆ และพอถามคนงานมันก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลย จนกระทั่งคุณสมชายเองเขาเริ่มหงุดหงิดแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องมีคนในทีมเนี่ยแหละแกล้งกันเอง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเสียงครับ คือตอนกลางคืนเวลาที่ทุกคนพักผ่อนกันหมดแล้ว มันมักจะมีเสียงประหลาดดังมาจากทางโบสถ์เก่า คุณสมชายเขาไม่ได้ได้ยินคนเดียวนะแต่ลูกน้องหลายคนก็เริ่มพูดถึงกัน เสียงที่ว่านี้ครับมันไม่ใช่เสียงร้องไห้หลอนๆเหมือนในหนัง แต่มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังสวดมนต์หรือไม่ก็ร้องเพลงประสานเสียงแบบเบาๆคลอกันอยู่ คล้ายกับคนสวดมนต์วันอาทิตย์ในโบสถ์คริสต์นั่นแหละ เพียงแต่ว่าไอ้เสียงนั้นเนี่ยมันเป็นเสียงเหมือนเสียงแหบๆฟังไม่ค่อยเป็นภาษาและมันก็ดังแว่วมาตามลมในช่วงเวลาประมาณตีสองหรือไม่ก็ตีสามของทุกคืน หลังจากนั้นครับมันมีพี่คนงานคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่สมศักดิ์ พี่คนนี้เขาจะเป็นคนงานเฝ้าแคมป์กะกลางคืน แกเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะครับแล้วก็ทำงานหน้างานเดียวกันกับคุณสมชายมาหลายครั้งแล้ว เป็นคนงานในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยแหละ มันมีอยู่วันหนึ่งครับที่จู่ๆพี่สมศักดิ์แกลาออกแบบที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าอะไรไว้เลย คือจู่ๆแกก็เก็บข้าวของออกจากแคมป์ไปตั้งแต่เช้ามืด แล้วก็ทิ้งจดหมายสั้นๆเอาไว้ให้คุณสมชายอ่าน ว่าทนไม่ไหวแล้ว แล้วด้วยความที่จดหมายมันสั้นมากอะนะครับเขียนด้วยปากกาใส่ซองบุหรี่ที่มันเป็นบุหรี่ฟอยล์ด้านในอะนะครับแล้วก็ฝากเอาไว้ให้คุณสมชาย คุณสมชายก็เลยตามแกไปถึงบ้านเลย อยากจะถามคุณสมศักดิ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งไอตอนที่ไปเจอคุณสมศักดิ์ที่บ้านของแกแกก็หน้าซีดมาก แกเล่าให้ฟังนะว่าเมื่อคืนก่อนที่แกจะตัดสินใจลาออกน่ะ แกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวยืนอยู่ตรงขอบรั้วของโบสถ์โบสถ์นั้น หน้าแคมป์ของพวกเราเนี่ยแหละ โดยที่ผู้หญิงคนนั้นครับเธอร้องไห้แบบไม่มีเสียง คือมีน้ำตาไหลแล้วก็ทำท่าทำทางร้องไห้ แต่มันดันไม่มีเสียงร้องไห้แล้วก็ไม่มีเสียงสะอื้นใดๆเลย ในตอนที่พี่สมศักดิ์แกเห็นแกก็ทักผู้หญิงคนนั้นไป ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นเธอจะหันมามองแล้วก็เผยให้พี่สมศักดิ์เห็น ว่าดวงตาของเธอเป็นสีฟ้าจางๆเหมือนดวงตาของฝรั่งนั่นแหละ ซึ่งใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นครับเธอขาวซีดมาก แต่มันเป็นขาวแบบไม่ใช่ขาวเหมือนผิวฝรั่งขาวเหมือนคนจมน้ำแล้วก็ผิวหนังถูกแช่น้ำมาเป็นเวลานาน เท่านั้นแหละครับทันทีที่พี่สมศักดิ์เห็นแบบนั้นแกก็รีบวิ่งไปปลุกคนงานคนอื่น แต่พอทุกคนตื่นขึ้นมาดูกลางดึกตามคำเรียกของพี่สมศักดิ์ ผู้หญิงคนนั้นเธอดันหายตัวไปแล้ว และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละพี่สมศักดิ์แกก็เลยรู้ตัวว่าแกน่าจะโดนผีหลอกเข้าให้แล้วล่ะ ท้ายที่สุดแกก็เลยตัดสินใจลาออกไป และด้วยความที่คนงานขาดนะครับคนเข้าเวรก็น้อยลงไปทุกที คนงานที่ทำงานกันอยู่กะกลางวันก็เริ่มเล่าเรื่องนี้กันปากต่อปาก จนกระทั่งคนงานเริ่มกลัว แล้วหลังจากนั้นเรื่องราวแปลกๆมันก็ค่อยๆแปลกขึ้นไปอีก มันมีคืนหนึ่งครับในขณะที่คุณสมชายเองมาเฝ้าเวรแทนลูกน้อง คือคนในแคมป์มันเริ่มขาดแล้วก็ไม่มีคนเฝ้าเวรนะครับ เพราะอย่างนั้นคุณสมชายก็เลยร่วมมาเข้าเวรกับลูกน้อง เขาบอกผมว่าในคืนแรกที่เขาเฝ้าเวรยาม เขาพยายามนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานเล็กๆที่อยู่ริมแคมป์ ห้องห้องนั้นน่ะมันเป็นห้องที่มีหน้าต่างบานเล็กๆแล้วก็เปิดหน้าต่างออกไปเห็นซากโบสถ์ได้พอดิบพอดี คืนนั้นในขณะที่เขากำลังดูแบบก่อสร้างอยู่ จู่ๆไฟฉายคาดหัวของเขาก็ดันดับลงเอง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก่อนเขาเริ่มงานเขาก็เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่มา และด้วยความหัวเสียเพราะว่าทำงานติดๆขัดๆเนี่ยแหละ เขาก็เลยก้มหน้าก้มตาเคาะแบตเตอรี่บ้างเคาะไฟฉายบ้าง แต่พอเงยหน้าขึ้นมามองผ่านหน้าต่างอีกทีนึง ตรงจุดที่มันเป็นซากกำแพงโบสถ์เก่าที่มีต้นไม้ปกคลุมเยอะๆ คุณสมชายดันเห็นเงาของคนคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่ซุ้มประตูทางเข้าโบสถ์ เงาคนที่ว่านี้คือเงาของคนที่ร่างกายสูงใหญ่เกือบๆสองเมตร ซึ่งในตอนที่เห็นตอนแรกอะนะครับเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นคนงานที่เดินออกนอกแคมป์ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า แต่หลังจากนั้นไม่นานไอ้เงาคนที่อยู่ตรงซุ้มประตูทางเข้าโบสถ์เขาก็ค่อยๆเผยให้เห็น ว่าเงาของเขาค่อยๆจางหายไปคล้ายกับควัน เหมือนกับว่าภาพก่อนหน้านี้ที่คุณสมชายเห็น มันเป็นภาพที่เจ้าของเงาตั้งใจปรากฏตัวให้เห็นเพียงแค่ชั่ววินาทีเท่านั้น เหมือนเป็นการประกาศอาณาเขต ว่าหลังจากซุ้มประตูทางเข้าโบสถ์ไป มันเป็นจุดที่คุณสมชายและลูกน้องไม่ควรจะก้าวล้ำเข้าไปอย่างเด็ดขาด และจากภาพที่เห็นนี้เนี่ยแหละครับ งานในคืนวันนั้นคุณสมชายเองก็ไม่กล้าทำต่อเลย ไม่เฝ้ายามต่อด้วย เขาบอกให้ลูกน้องเปิดไฟเอาไว้ทั่วแคมป์ ก่อนจะล้มตัวนอนพร้อมๆกับลูกน้องตัวเองในคืนวันนั้นนั่นแหละ เรื่องราวหลังจากนั้นมันเริ่มรุนแรงขึ้นครับ เมื่อเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ของไซต์งานของคุณสมชายมันเสีย คือปกติแล้วเครื่องพวกนี้มันทนมากนะครับคุณผู้ฟัง แล้วการใช้งานแต่ละครั้งก็มีการบำรุงรักษาอย่างดี แต่ว่าในเช้าวันที่มันมีงานสำคัญ เครื่องมันดันสตาร์ทไม่ติด ไม่ว่าจะพยายามเช็คหรือว่าพยายามแก้ยังไงก็แล้วแต่ คือทำทุกอย่างแล้วจนหมดปัญญา และเพราะแบบนั้นงานในวันนั้นมันก็เลยเสียหายแบบทำอะไรไม่ได้เลย โดยที่ในวันรุ่งขึ้นพอช่างเทคนิคของแบรนด์เครื่องปั่นไฟเขามาซ่อมให้นะครับ ช่างเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเครื่องมันก็ไม่ได้เสียอะไรนะ คือกลไกทุกอย่างอุปกรณ์ทุกชิ้นในเครื่องมันยังปกติดีหมด สิ่งเดียวที่แปลกปลอมอยู่ในตัวเครื่องก็คือพอถอดเฟรมมันออกมาเนี่ย มันดันมีไม้กางเขนเก่าๆสีดำๆอันเล็กๆอยู่ในเครื่องได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วไอ้ไม้กางเขนที่ว่านี้ครับ มันดันไปขัดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็เลยทำให้เครื่องสตาร์ทไม่ติด ในตอนนั้นครับคุณสมชายเขาก็งงนะครับว่าไอ้ไม้กางเขนที่ว่านี้มันมาอยู่ในเครื่องปั่นไฟได้ยังไง เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดมีคนเอามายัดใส่ข้างในเครื่องเนี่ย มันต้องถอดเฟรมถอดหน้ากากมันออกมาก่อน แต่นี่เปล่าเลยไม่มีคนงานคนไหนทำอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้กางเขนเนี่ยมันมายังไงก็ไม่รู้ มันเป็นสัญลักษณ์ของโบสถ์เก่าที่อยู่ตรงข้ามไซต์งานนี้เนี่ยแหละครับ เป็นของฝรั่งชัดๆเลย และเพราะแบบนั้นคุณสมชายเขาก็เลยเริ่มเชื่อละว่าที่นี่มันต้องมีอะไรบางอย่างอาถรรพ์แน่ เพราะว่าจากที่เขารู้มาจากชาวบ้านก็พอจะรู้แหละว่าโบสถ์เก่ามันอาถรรพ์ แต่ตัวเขาเองก็ไม่เคยไปล่วงเกินหรือว่าไปทำอะไรกับจุดๆนั้นเลย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมวิญญาณของแม่ชีคนนั้นหรือว่าผีฝรั่งในโบสถ์ถึงต้องมาขัดขวางการทำงานของพวกเขาด้วย จนกระทั่งในคืนนั้นครับต้องบอกว่าคืนนั้นมันเป็นท่อนฮุกของเรื่องราวในวันนี้เลย เพราะว่าในขณะที่คุณสมชายกำลังตรวจเช็คความเรียบร้อยของเครื่องมือก่อนเข้านอน จู่ๆสัญญาณเตือนภัยที่ติดตั้งเอาไว้บริเวณขอบป่าที่ติดกับโบสถ์มันก็ดังขึ้นมา คือตรงจุดนั้นมันเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับเอาไว้กันสัตว์ป่าเข้าแคมป์ ในตอนแรกคุณสมชายเขาก็คิดว่ามันเป็นหมาป่าหรือหมูป่าหรือเปล่า เขาก็เลยคว้าปืนส่องสัตว์กับไฟฉายแล้วก็เดินตรงออกไปดู แล้วทันทีที่เขาเดินถึงจุดที่เซ็นเซอร์มันดังคุณสมชายก็ส่องไฟมองไปรอบๆแต่มันก็ไม่เห็นอะไรเลย ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน มันจะมีเสียงสวดมนต์ประสานเสียงดังขึ้นมา ดังแว่วมาชัดเจนมากว่าต้นเสียงมันมาจากบริเวณป่าโดยรอบเนี่ยแหละแต่มันหาที่มาของเสียงไม่เจอ และเพราะอย่างนั้นคุณสมชายเขาก็เลยค่อยๆก้าวเท้าถอยหลัง แต่การถอยหลังของเขามันจำเป็นจะต้องเดินผ่านซากโบสถ์จุดนั้น ก่อนที่เขาจะหันหลังไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างหน้าตาของผู้หญิงคนนี้เธอมองไม่ชัดนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดก็คือชุดสีขาวซีดเหมือนชุดนักบวช หรือไม่ก็ชุดที่ใช้ในพิธีศพเก่าๆสิ่งที่คุณสมชายเห็นคือเธอกำลังนั่งคุกเข่าอยู่ตรงแท่นพิธีเก่าที่มันพังทลายลงมาแล้ว แล้วเธอก็ก้มหน้าก้มตาทำอะไรบางอย่างอยู่ โดยที่ไอเสียงสวดมนต์ประสานเสียงที่ได้ยินก่อนหน้านี้ก็มาจากเธอนั่นแหละ คุณสมชายในตอนนั้นยืนมองเธอนิ่งอยู่พักใหญ่ ในหัวตอนนั้นมันตื้อไปหมดไม่กล้าขยับตัวเลยด้วยซ้ำ จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นเธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา แล้วก็หันหัวเอียงคอมาทางคุณสมชายพร้อมกับส่งรอยยิ้มกว้างๆมาทางคุณสมชายแบบที่ตัวเขาเองก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ในตอนนั้นครับเขาผงะถอยหลังแล้วก็รีบวิ่งกลับแคมป์แบบไม่คิดชีวิตเลย แต่พอวิ่งมาถึงหน้าประตูทางเข้าแคมป์ซึ่งเป็นทางเดียวที่คนจะเข้าออกแคมป์ได้ แม่ชีคนที่ว่านี้เธอดันมาปรากฏตัวอยู่ด้านหน้าคุณสมชายอยู่ก่อนแล้ว และจากระยะสายตาที่มันกระชั้นชิด คุณสมชายก็เลยเห็นชัด ว่าแม่ชีคนนี้เธอมีดวงตาเป็นสีฟ้าอ่อนใสๆ ใบหน้าของเธอขาวซีดจนเกือบจะโปร่งแสงอยู่แล้ว ก่อนที่หลังจากนั้นเสี้ยววินาทีเธอจะเอื้อมมือผอมแห้งของเธอมาจับที่ไหล่คุณสมชาย แล้วหลังจากนั้นคุณสมชายเขาก็หมดสติล้มลงไปต่อหน้าต่อตาแม่ชีคนนั้น คุณสมชายเขาตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งในตอนเช้าครับเพราะว่าลูกน้องตื่นขึ้นมาแล้วก็จะออกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็มาเจอคุณสมชายหมดสติอยู่ทางเข้าแคมป์นั่นแหละ ในตอนนั้นเขาบอกว่าตัวเขาร้อนมากเป็นไข้สูงจนเพ้อไปหมดตาลายทำอะไรไม่ได้เลย ท้ายที่สุดลูกน้องก็เลยต้องหามคุณสมชายลงมาอนามัยนะครับแล้วก็เรียกรถกู้ภัยมาอีก คืออนามัยก็เอาไม่อยู่ต้องไปหาหมอใหญ่เดี๋ยวนั้นเลย โดยที่หลังจากนั้นทางบริษัทก็เข้ามาช่วยแล้วก็จัดการค่าใช้จ่ายเรื่องรักษาพยาบาลให้ทุกอย่าง ทีนี้เรื่องราวหลังจากนั้นเนี่ยหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับเขาจะมีความเชื่อโบราณที่เขาเรียกว่าเอ่อเป็นหมอผีอะไรแบบนี้นะครับใช้คำว่าหมอผีได้ไหม คือเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านดีกว่าแล้วก็ถนัดเรื่องคาถาอาคมอะไรทำนองนั้น แต่เขาไม่ได้รับทำคุณไสยอะไรแบบนี้นะครับ เขาเล่าให้คุณสมชายฟังว่าตรงจุดนั้นมันมีพลังงานเก่าที่ถูกกักขังเอาไว้ คือแกไม่ใช่ผีร้ายนะแม่ชีคนนั้นน่ะ แต่เป็นวิญญาณที่เฝ้าพื้นที่แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าแกกลัวจะไปทำลายโบสถ์ของแกละมั้งไอ้ทางที่คุณสมชายกำลังจะทำถนนน่ะ ทั้งๆที่คุณสมชายก็จุดธูปบอกไปแล้วนะ ว่าถนนไม่ได้ตัดผ่านโบสถ์นะครับ คือพยายามเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนั่นแหละไม่ให้กระทบกับซากโบราณสถานเก่าของทางโบสถ์โบสถ์เก่าโบสถ์นั้น คุณลุงหมอผีแกเล่าให้ฟังว่า โบสถ์แห่งนี้ถูกสร้างมานานแล้วแล้วก็เคยเป็นที่พึ่งของชาวบ้านเวลาเกิดภัยพิบัติ แต่พอมันเกิดโรคระบาดใหญ่ บาทหลวงชาวต่างชาติแล้วก็แม่ชีหลายคนก็เสียชีวิตที่นั่นเลย โดยไม่มีการทำพิธีศพตามหลักศาสนาของเขาอย่างถูกต้องนะครับ มีแต่แบบการฝังอะไรแบบนั้นนะฮะคุณผู้ฟัง ซึ่งลุงหมอผีแกบอกว่าแกเองก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน เรื่องนี้ก็ฟังชาวบ้านเขามาอีกทีนึง เพราะว่าตอนที่แกรู้เรื่องแกก็รู้เรื่องตอนเด็ก แล้วคนที่รู้เรื่องนั่นก็คือรุ่นทวดรุ่นปู่รุ่นย่าของแก แกก็เลยอธิบายได้ไม่ได้มากนัก ท้ายที่สุดแล้วคุณสมชายก็ทำตามที่ลุงหมอผีแกแนะนำนะครับ นั่นก็คือจัดพิธีขอขมาอย่างเรียบง่าย แล้วก็มีการถวายเครื่องเซ่นตามความเชื่อท้องถิ่น ก่อนจะย้ายแคมป์งานออกมาจากจุดๆนั้น แล้วก็แจ้งบริษัทว่าการตัดเส้นถนนให้เบี่ยงออกไปอีกนิดนึง เพราะว่าถ้าเป็นจุดเส้นเดิมที่จะตัดถนนเนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องตัดเข้าไปใกล้กับพื้นที่ของโบสถ์เก่า ไม่แน่นะ ถึงพื้นที่ที่ตัดถนนใหม่มันจะไม่ได้ทับโบสถ์เก่า แต่มันอาจจะไปทับบริเวณของพื้นที่โบสถ์หรือเปล่า เหมือนกับว่าในตัวโบสถ์อ่ะมันก็จะมีอาคารที่มันเป็นซากพังๆใช่ไหมครับ นอกจากนั้นด้านหน้ามันก็จะมีรั้ว มีบ่อน้ำ มีอะไรก็ว่ากันไป ถึงจะตัดถนนไม่ทับโบสถ์โดยตรง แต่มันก็ไปทับพื้นที่ของโบสถ์อะไรแบบนั้น วิญญาณของแม่ชีแกก็เลยไม่ยอมละมั้ง โดยที่หลังจากนั้นครับ พอจบจ็อบเนี้ย ด้วยความที่คุณสมชายเองก็อายุมากแล้วนะครับ แกก็เลยทำเรื่องขอบริษัทว่าจะลาออกจากการเป็น project manager แล้วก็ไปทำงานควบคุมด้านเอกสารอะไรพวกนี้แทน แล้วก็เป็นไปได้ตามนั้นนะ เพราะเนื่องจากคุณสมชายเป็นคนเก่าแก่ของบริษัทเนี่ยนะครับ เวลาทำอะไรมันก็ทำค่อนข้างจะง่าย แล้วหลังจากที่ลาออกจากตำแหน่ง manager พอมาทำงานเอกสารเบื้องหลัง เขาก็ทำจนใกล้เกษียณ จนกระทั่งณเวลาปัจจุบันที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังครับ เรื่องราวประสบการณ์การทำงานทุกอย่างที่ผ่านมา มันก็บอกคุณสมชายได้ชัดเลย ว่าเรื่องที่มันน่ากลัวที่สุด แล้วก็เจอแบบเห็นกับตาที่สุด มันก็คือเรื่องราวของโบสถ์ร้างกลางป่าเรื่องนี้เนี่ยแหละครับ จริงๆมันคือความผิดของผมเองอะนะครับ ตอนที่คุยงานกันก็คุยกับน้องๆเขาว่า เดี๋ยวมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโบสถ์นะ ผมก็บอกให้น้องกราฟิกทำโบสถ์เป็นรูปโบสถ์กลางป่า เพราะว่าชื่อเรื่องมันคือโบสถ์ร้างกลางป่า ได้โบสถ์มาจริงครับคุณผู้ฟัง แต่เป็นความผิดผมที่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นโบสถ์คริสต์ ได้โบสถ์ไทยมา ตอนเห็นหน้าปกครั้งแรกก็โอ้โห มาทั้งช่อฟ้าใบระกาครบเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหยวนหยวนเราสื่อสารกันแบบค่อนข้างจะคลาดเคลื่อนนิดนึงอะนะฮะ ตอนผมเห็นปกผมก็ขำเลย แต่ด้วยความที่ไม่อยากให้มันแกล้งงานบ่อยๆ แล้วก็งานของเราอะอยากจะให้ออกมาในทุกๆวัน เพราะอย่างนั้นผมก็เลยบอกน้องทำงานต่อเลยครับ และเราไปแก้ตัวกันเรื่องใหม่แทน ถึงจะเป็นโบสถ์คริสต์กับโบสถ์ไทยก็โบสถ์เหมือนกัน หยวนหยวนแล้วกันนะครับ ขออภัยให้ผมและทีมงานด้วยนะครับคุณผู้ฟัง แหม ตอนเห็นหน้าปกนี่ผมขำก๊ากจริงๆ แต่ก็อย่างว่าแหละไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรมากมายนักนะครับ เนื้อเรื่องส่วนใหญ่แล้วของเราจะเป็น Podcast เนาะ แล้วก็มีคลิปสั้นที่เป็น short อยู่ในช่อง ไปกดดูได้นะครับ มีผมกำลังนั่งเล่าเรื่องสั้นให้ทุกคนฟัง เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ นอกจากการฟัง Podcast ก่อนนอน ส่วนเรื่องราวในวันนี้ของคุณสมชายครับคุณผู้ฟัง จริงๆผมเองก็แอบหลอนเหมือนกันนะ เจอผีไทยเนี่ยว่าหลอนแล้ว เจอผีฝรั่งนี่ก็หลอนหนักเข้าไปอีก ผมอะเดาแบบขำๆในตอนที่คุณสมชายบอกว่าก่อนเริ่มงานเนี่ยนะครับน้องบอส พี่อะจุดธูปไหว้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็บอกหมดแล้วว่า เออเดี๋ยวผมจะตัดถนนผ่านตรงจุดนี้ตรงจุดนี้นะ แต่ก็จะไม่ผ่านโบสถ์ โบสถ์ไม่เสียหายแน่นอน คือจุดธูปไหว้แบบนี้ ผมก็เลยแซวพี่สมชายไปว่า อ๋อ สงสัยผีเป็นผีฝรั่ง คงจะฟังพี่สมชายพูดไทยไม่รู้เรื่องหรอมั้ง แกก็เลยเหมือนกับปรากฏตัวแล้วก็ทำท่าทำทางประกาศอาณาเขต มายืนอยู่นอกรั้วแล้วก็ชี้มือชี้ไม้ประมาณว่าพื้นที่ตรงจุดนี้เป็นของเธออะไรทำนองนั้นครับ และมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เพราะว่าหลังจากที่มันเกิดเรื่องอะนะครับคุณผู้ฟัง พอคุณสมชายเขาย้ายแคมป์งานแล้วก็แจ้งบริษัทว่าขอให้ตัดถนนผ่านเลี่ยงออกไปอีกหน่อย เรื่องราวแปลกๆไม่เจอเลย ทำงานผ่านราบรื่นด้วยดีทุกอย่าง เหมือนกับว่าดวงวิญญาณแม่ชีที่โบสถ์ร้างโบสถ์นั้นเธอหวงที่ของเธอจริงๆ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณสมชาย ตัวคุณเองคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าแม่ชีแกน่าจะหวงพื้นที่ของแกแหละ แกก็เลยมาปรากฏตัวทำให้เห็นว่าเฮี้ยนขนาดนั้น หรือคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานอ่านและตอบกลับคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณนั่งทำงานนานๆเหมือนผม อย่างหนึ่งที่คุณจะเป็นเหมือนผมเลยก็คืออาการของ ออฟฟิศซินโดรม ซึ่งความลับของผมเวลาผมปวดหลัง หลังจากการนั่งทำงานมานานหลายชั่วโมง สิ่งสิ่งนั้นมันก็คือไม้นวดหลังตะขอนวดหลังอันนี้ทำมาจากไม้แท้นะครับ ตัวก้านทำมาจากก้านสแตนเลส ตรงจุดกดถูกลับคม ไม่บาดหรือจิ้มหลังแน่นอน สามารถนำมาใช้กดจุดหรือนวดหลังเพื่อบรรเทาอาการปวดหลังจากออฟฟิศซินโดรมได้ แข็งแรงทนทานราคาหนึ่งแบงค์แดงมีทอน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ